สวัสดีจ้า วันนี้มาสวนน้องปาล์มของเราอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ย เห็นผักแมงลักแกเอ้ย งามเกิน หิวขนมจีนขึ้นมาทันที ไอ้อย่างงาม 25 โครนนี่นะแก กำอย่างใหญ่ด้วยจ้ะ ป๊าด นี่จ้า กะเพราก็งามงาม หิวขั่วไก่ขึ้นมาทันทีเหมือนกัน อันนี้ใบโหระพานะจ๊ะ สวยงามเหมือนกัน มะม่วง มะม่วง ผักตำลึงจ้า ผักตำลึง ฉันเอาไปละ 2 กำว่าจะต้มจืดวันนี้ ยอดผักปังอีกจ้ะ โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปชมในสวนทีหลังนะจ๊ะ แต่นี่ดูในร้านก่อน น้องก็มีของไทยมาขายเยอะแยะเลยจ้า ใครสนใจ สวนน้องปาล์ม สวนผักไทยในสวีเดนอยู่ที่เอสุงานะจ๊ะ ของไทยก็มีเยอะแยะเลย ซอสหอยน้ำปลามีทุกอย่างจ้ะ สตรอเบอรี่สดๆ จากสวนเลย มาเด้อ มาเด้อ